ผมรู้สึกอยากลงสระบ้างแล้ว เดี๋ยวเราลองไปลงสระกันเลยดีกว่า อย่างสกูบ้ากับ freedive เนี่ยครับ ความแตกต่างของมันคืออะไรบ้าง สวัสดีครับ TeamKukri กับรายการอยากทำอะไรก็ทำ วันนี้เรามาพบกับอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจครับ อาชีพที่จะพาพวกเราทุกคนเนี่ยไปสู่โลกอีกโลกหนึ่งครับ ซึ่งคือโลกใต้น้ำ วันนี้เรามาพบกับอาชีพครูสอนดำน้ำกันครับ
ผมชื่อเขมนะครับ บางคนก็เรียกเคนนี่เหมือนกันในวงการเรียกเคนนี่นะครับ เป็น Diving Instructor ครับ หรือครูสอนดำน้ำจากเพจนักประดาน้ำครับ ผมสอนได้ทั้งหลักสูตรของ
อ๋อ
PADI แล้วก็ เอส เอส ไอ
ทำยังไง
PADI กับ เอส เอส ไอ เหมือนเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งที่เป็นคนออกแบบหลักสูตรของการดำน้ำอะครับของแต่ละสถาบันเหมือนเป็นเจ้าของหลักสูตร
เท่ากับสถาบันพวกนี้เป็นคนคิดคอร์ส และเราต้องไปสอบกับสถาบันอย่างนั้นไหมครับ
ประมาณนั้นใช่ครับ
ว่าเป็นเราจะเป็นตัวแทนสถาบันไหนเนี่ยครับ
ใช่ใช่ใช่
จากวิศวะเครื่องกลอะไรมันนำมาสู่การเป็นอาชีพครูสอนดำน้ำวันนี้ครับ
จริงๆมันก็คงเริ่มจากความชอบอะครับชอบไปเที่ยวทะเลวันดีคืนดีก็ได้มาเรียนดำน้ำพอวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไงจะได้ดำน้ำบ่อยๆ
อืม
เราก็ไม่ได้เป็นคนมีตังค์อะไรเยอะขนาดการดำน้ำมันเป็นกิจกรรมที่ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ
อาครับ อืม
ถ้างั้นเราก็อาจจะต้องเริ่มเรียนให้มันเป็น professional อะไรเงี้ยเราจะได้สามารถดำน้ำได้บ่อยมากขึ้นเรียนไปวันดีคืนดีเอ๊ะทำไมเราไม่เป็นครูเลยเราก็จะสามารถสอนคนให้สามารถดำน้ำได้แล้วเราก็ได้ดำน้ำบ่อยมากขึ้นด้วยอะไรประมาณนั้นนะได้ทำสิ่งที่ชอบเป็นอาชีพอะมันก็มีความสุขดีครับ
อืม อันนี้ครูเข็มทำอาชีพนี้มาประมาณนานเท่าไหร่ครับ
อือฮึ จริงๆก็ไม่นานครับผมเพิ่งจบครูเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ จริงๆมันควรจะตั้งแต่ต้นปีแต่พอมันมีเรื่องโควิดมันก็เลย delay ล่าช้ามาแต่ก่อนที่ผมจะเป็นครูผมก็เรียนในขั้นของ
อืม อ๋อครับ
Dive Master Trainee ก็คือผ่านการฝึกมาใช้เวลาประมาณสามปีอะกว่าจะถึงมาเป็นครูได้
อืม ก่อนเป็นครูเนี่ย มันต้องมีจำ มีแบบ limit จำกัดไหมครับว่าเราต้องดำน้ำมาแล้วกี่ปีกี่ชั่วโมงอะไรแบบเหมือนนักบินอย่างนี้ไหมครับ
จริงๆมันก็มีครับตาม standard ของแต่ละสถาบันก็อาจจะไม่เหมือนกันอย่างของ PADI เขาก็กำหนดว่าถ้าเป็นครูต้องดำน้ำอย่างน้อยร้อย dive แล้วก็
อา
ผ่านการฝึกการทำการสอบตามข้อกำหนดให้ครบถ้วน ผ่านการฝึกอบรมกัน แล้วก็สอบให้ผ่านตามข้อกำหนดของเขาอะครับ ก็สามารถเป็นครูได้
อืม แล้วร้อย dive ที่ว่ามาเนี่ยมันมัน dive หนึ่งมันต้องกี่นาทีครับแล้วก็การจับเวลาหรือว่ามันจะมีเช็คยังไงบ้างครับที่รู้ว่าเราดำถึงร้อย dive แล้ว
หนึ่ง dive ก็คือเมื่อเราดำน้ำหัวหัวจุ่มน้ำลงไป
ครับ
แล้วก็โผล่พ้นน้ำขึ้นมา ถ้าตาม standard เขาบอกว่าอย่างน้อยต้องดำน้ำลึกกว่าอย่างน้อย ห้า เมตร
อือฮึ
ถ้าในทางสกูบ้านะสกูบ้าคือต้องลึกอย่างน้อย
ครับ
ห้า เมตร เป็นเวลาอย่างน้อย ยี่สิบ นาที เขาถึงจะนับเป็นหนึ่ง dive ก็จะมีอุปกรณ์ที่เราสามารถ ดูได้มอนิเตอร์ได้ว่าตอนนี้เราดำลึกกี่เมตรแล้วลึกกี่นาทีอะไรเงี้ยเราใส่นาฬิกาลงไปเรือนหนึ่งอยู่ใต้น้ำก็จะบอกเราว่าเราดำลึกกี่เมตร
อืม
กี่นาทีอะไรประมาณนั้น ก่อนที่ผมจะบอกวิธีการหายใจแบบ free dive ผมจะแนะนำให้รู้จัก hyperventilation ก่อนเคยได้ยิน hyperventilation ไหม คืออะไรครับ คนที่ panic ครับเขาหายใจแบบนี้ หายใจเร็วๆอ่ะ เงี้ยนะครับการหายใจเร็วๆเงี้ยเขาเรียกว่า hyperventilation นะครับ ปอดเราไม่ได้รับการเติมอากาศเลยหายใจเข้าปุ๊บเราหายใจออกเลย ออกซิเจนไม่ได้รับการ absorb เลยนะครับคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายจะถูก ถูกไล่ออกมานะครับ มันมีข้อดีครับมันทำให้เรารู้สึกไม่อยากหายใจ บางคนอาจจะรู้สึกว่าจะหายใจได้นานขึ้นเพราะเราถ้าเราทำ hyperventilation
การดำน้ำเนี่ยมันมีกี่แบบอย่างที่ผมรู้เนี่ยผมเคยดำก็คือเราไปซื้อคอร์ส
อือฮึ
ไปเที่ยวตามต่างจังหวัดตามทะเล
ครับ อือฮึ
one day trip หรือว่า half day trip อะไรแบบเนี้ยแล้วก็
อือฮึ
เอาเอาพวกหน้ากากเช่าของเขาอะลงไปดำน้ำผิวน้ำใส่ชูชีพอะไรเงี้ย
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
อันนี้เป็นประเภทหนึ่งด้วยไหม
อันนั้นก็เป็นการดำน้ำประเภทหนึ่งครับเขาเรียกว่าการดำน้ำ snorkeling หรือการดำน้ำที่ผิวน้ำ
อืม ครับ
ก็จะมีหลายประเภทมีการแบบ snorkeling skin dive หรือถ้าดำน้ำลึกก็จะมีการดำน้ำแบบ scuba หรือว่ามี free diving ครับ
มันมีกี่ประเภท snorkeling กับ
snorkeling คือการน้ำผิวน้ำ skin dive แล้วก็ถ้าดำน้ำลึกก็อาจจะมี
ผิวน้ำ skin dive
scuba
ครับ
นะครับแล้วก็ free diving
free diving
อือฮึ
snorkeling กับ skin dive นี่เหมือนกันไหมครับอืม
อือฮึ อุปกรณ์อาจจะต่างกันเชิงลึกอะไรงั้นครับ
snorkeling อาจจะ basic กว่า
ใช่ใช่ใช่ของ skin dive อาจจะมีชูชีพที่สามารถทำให้เรามุดน้ำได้แต่ snorkeling อ่ะ
อ๋อ
ชูชีพมันจะทำให้เราอยู่แต่ผิวน้ำนึกออกไหมเราจะลอยแค่ผิวน้ำอย่างเดียวใช่
อ่าใช่มันลอยอย่างเดียว อ๋อ
แต่ free skin diving อาจจะมีการลงความลึกบ้างแต่ก็มีชูชีพที่ช่วยให้เราลอยตัวได้ในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีมันมีชูชีพที่ทำให้เราลงไปในน้ำได้
ใช่ใช่ก็คือแบบ
ถ่วงน้ำหนักเราเนี่ย
อาจจะไม่ลอยอาจจะไม่จมมากแต่ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ ที่คนทั่วไปเขาไปซื้อทริปดำน้ำกันก็จะเป็นการซื้อทริป snorkeling
อืม
เป็นไงบ้างเรียนวันเนี้ย
เหนื่อย <laughs>
สนุกไหม
สนุก
ตอนนี้คือตอนนี้คือกำลังเรียนหลักสูตรอะไรอยู่
Basic Diving ค่ะ Free Diving
ที่ลงไปเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ลงบุย อันนั้นอะไรบุย คล้ายๆทุ่นน่ะ ไว้ให้เราฝึกเคลียร์หูที่ระยะต่างๆ
อย่างสกูบ้ากับ freedive เนี่ยครับความแตกต่างของมันคืออะไรบ้างครับ
การดำน้ำลึกสกูบ้ากับ freedive เนี่ยมันแตกต่างกันโดยเกือบจะสิ้นเชิงเลยครับคือศาสตร์มันคนละตัวจริงๆแล้วสกูบ้าเนี่ยมันเป็นการดำน้ำสันทนาการเป็นหลักก็คือเรา
สันทนาการ
ดำน้ำท่องเที่ยวดูสิ่งแวดล้อมดูสิ่งมีชีวิตใต้น้ำเรียนรู้เรื่องการใช้อุปกรณ์เราสามารถใช้อุปกรณ์เป็นอย่างคล่องแคล่วเราก็สามารถดำน้ำได้
อืม
ในขณะที่ freediving เนี่ยจริงๆคำจำกัดความมันคือกีฬาเดิมทีเขาใช้ในการแข่งขันทำสถิติลงไปความลึกกี่เมตรได้ดำน้ำระยะทางได้กี่เมตรหรือคุณกั้นหายใจได้นานกี่นาทีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คำจำกัดความมันเป็นกีฬาแล้วเขาก็เอามันมาผสมผสานใช้เทคนิคของ freedive ในการดำสันทนาการระยะหลังเนี้ยจะเป็นแบบนั้นดังนั้นเราจะใช้ร่างกายของเราเป็นหลัก
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมไม่เน้นพึ่งอุปกรณ์
ถูกต้องเราทำให้มันต้องมีการฝึกฝนมากขึ้นเพื่อให้ร่างกายของเรามันสามารถพัฒนาแล้วก็ทำกิจกรรมนี้ได้ดีมากขึ้น
ครับ ที่ครูบอกว่ามันเป็นกีฬาครับมันเป็นกีฬาได้จริงๆคือขนาดผมลงมาแค่ประมาณสิบห้ายี่สิบนาทีอะมันก็รู้สึกเหนื่อยเลยนะครับไปต่อสรีระอย่างเงี้ยมีมีผลต่อการเรียนดำน้ำไหมครับอย่างเช่นผมผอมอย่างเงี้ยหรือว่าคนอ้วนอะไรอย่างเงี้ยใครจะดำน้ำได้ดีกว่ากันครับ
อืม ก็ ดูผมสิ
อา
<laughs> ผมก็ไม่ได้เป็นคนผอมอะไรคนอ้วนก็ดำน้ำได้ครับแค่เราเรียนรู้เพื่อจะให้ดำน้ำได้อย่างปลอดภัยมันมีวิธีการจัดการหมดทุกอย่างเลยสิ่งสำคัญคือการมาดำน้ำทุกประเภทอ่ะเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีก่อนมาดำน้ำอยู่แล้ว
มันเกี่ยวไหม อืม
ครับ
ป่วยไปดำน้ำได้ไหมครับ
ไม่ควร
แล้วสิ่งสำคัญที่สุดครับในการดำน้ำในการเรียนดำน้ำเนี่ยหรือว่าในการดำน้ำมันคืออะไรครับ
สิ่งสำคัญที่สุดก็คงต้องเป็นเรื่องของความปลอดภัยแหละนะครับอย่างที่บอกคือกิจกรรมดำน้ำเนี่ยเป็นกิจกรรม extreme เนาะ
อืม
มีความเสี่ยงนะครับดังนั้นเราจะต้องครูจะต้องถ่ายทอดยังไงก็ได้นะครับให้นักเรียนเนี่ยเรียนจบไปแล้วอ่ะสามารถดำน้ำได้ปลอดภัยในระหว่างที่เรียนแล้วก็เมื่อเขาเรียนจบไปแล้วด้วยครับ
อืม อืมสิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยนั่นแหละเนาะ
ใช่ ที่นักเรียนส่วนใหญ่มาเรียนก็คือจุดประสงค์คืออยากได้รูปสวยๆอะใช่
ใช่ไหมเน้นถ่ายรูป
ก็ผมก็ถ่ายรูปให้นักเรียนเยอะ
อืม
วิธีการถ่ายรูปใต้น้ำเหรอมันก็ดูส่งดูแสงดูวิธีการปรับ white balance มันเป็นเรื่องของ มันมีในมีส่วนในคอร์สเหมือนกันนะเวลาลงไปใต้น้ำเนี่ยสีจะหายไป
อืม อ๋อ
ถ่ายอะไรมาก็ฟ้าไปหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยก็ต้องมีการเรียนเหมือนกันว่าเฮ้ย เราจะแก้ไขได้ยังไงเหมือนกันเราลงไปใต้น้ำถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับ
การดำน้ำที่ผมเคยสัมผัสครับเป็นการดำน้ำแบบง่ายๆไปเที่ยวต่างจังหวัดแล้วก็ซื้อทัวร์ดำน้ำไปนะครับแต่จริงๆการดำน้ำผมเพิ่งมารู้จริงๆวันนี้ครับว่ามันต้องมีทั้งเรียนภาคทฤษฎีเรียนภาคปฏิบัติแล้วก็มีการสอบเพื่อเอาใบ certificate เพื่อไปดำน้ำได้ด้วยนะครับ สมมติว่าอ่ะผมผมมีเงินเยอะเลย
อือฮึ
แล้วผมแต่ผมไม่เคยเรียน
นะฮะ
ผมก็ไปเช่าเรือแล้วผมสามารถไปดำน้ำได้เลยไหม มันทำได้ไหมครับมันต้องมันต้องขออนุญาตต้องอะไรไหมครับ
จริงๆแล้วผู้ประกอบการเรือครับเขาจะต้องตรวจสอบแหละว่าเราได้รับการฝึกฝนมาหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปดำน้ำเองแล้วเราเกิดอุบัติเหตุอะ
ครับ
ต้องมีคนรับผิดชอบไง
อ๋อ
อย่างน้อยก็เรือลำนั้นที่พาที่อนุญาตให้เราลงไปดำน้ำโดยที่เราเขาไม่ตรวจสอบว่าเราได้รับการฝึกมาหรือเปล่า
แล้วเขาตรวจสอบจากอะไรอะครับ
ก็คือเมื่อเรียนจบแล้วทุกอย่างผ่านตามข้อกำหนดอะก็จะมีการออกใบประกาศให้เป็นบัตรดำน้ำ
อืม เหมือนใบขับขี่อย่างนี้
ใช่เหมือนใบขับขี่
เออ
พอเรามีบัตรดำน้ำปั๊บเราถือไปให้เรือดูว่าหรือร้านหรือผู้ประกอบการนำเที่ยวดำน้ำดูว่าเอ้ยเรามีบัตรนี้เราจะซื้อคอร์สซื้อทริปไปดำน้ำกับเขาได้อะไรเงี้ยถ้าเราไม่มีบัตรเขาก็จะไม่ขายให้เราประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ
เมื่อเราเรียนจบแล้วเราก็สามารถไปดำน้ำเองได้เลยนะครับแต่เพียงแต่ว่าต้อง
อืม
มันก็มีกฎบางอย่างเช่นเราไปดำน้ำเนี่ยควรจะดำน้ำกับเพื่อนอย่างเงี้ยไม่ควรดำน้ำคนเดียวต้องมี buddy เสมอเพื่อทำให้เราดำน้ำได้ปลอดภัยมากขึ้น
อ๋อ อันนี้เป็นกฎข้อห้ามเลยไหมครับหรือว่าคนเดียวก็ได้อยู่
จริงๆมันเป็นกฎของการดำน้ำเลยครับว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
freediving หรือ scuba คือ ไม่ดำน้ำคนเดียวต้องมี buddy เว้นแต่ว่าเราได้รับการฝึกในคอร์ส specialty ในการดำน้ำคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะสามารถดำคนเดียวได้
อ๋อ เราเรียนจบแล้วเรามีใบแล้วแล้วเราไปดำน้ำเนี่ยครับแล้วสมมุติว่า
อืม ครับ
เหมือนเราไม่ตั้งใจเรียนตอนเรียนอะแล้วเราไปดำน้ำแล้วมันมีเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันมันส่งผลอะไรมาถึงผู้สอนด้วยไหมครับ
อ่า ในบัตรดำน้ำมันก็จะมีชื่อคนสอนสลักไว้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็จะจะตรวจสอบว่าเฮ้ยคุณสอนเขาดีพอหรือเปล่า คุณ สอนเขาตามข้อกำหนดหรือเปล่า ถ้าคุณสอนเขาตามข้อกำหนดแล้วแล้วมันเกิดอุบัติเหตุมันก็คืออุบัติเหตุถ้าตรวจสอบแล้วเฮ้ยคุณไม่ได้สอนตามข้อกำหนดคุณ สอนข้ามไปข้ามมานักเรียนไม่ได้รับการฝึกที่ดีพอก็ครูก็อาจจะมีปัญหาถึงขั้นโดน terminate จากสถาบันเราก็อาจจะสอนไม่ได้อีกเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ๋อ เท่ากับว่าสมมติครูมีเพื่อนคนหนึ่งอยากมีบัตรดำน้ำไปออกบัตรให้เลยอย่างเงี้ยมันก็คือทำไม่ได้เพราะมันเป็นความรับผิดชอบด้วยถูกไหม
ใช่เป็นความรับผิดชอบของเราเกิดเพื่อนเราไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเขาสืบมาว่าเฮ้ยเราไม่ได้เราไม่ได้สอนเพื่อนเราเลยแล้ว
อืม
เราก็ต้องรับผิดชอบอะครับ สถาบันเขาก็อาจจะยกเลิกการเป็นครูของเราอะไรเงี้ยเราก็จะสอนดำน้ำไม่ได้อีกอย่าง
อ๋อ
PADI เอส เอส ไอ เนี่ยเขามี ไอ เอส โอ เขามี ไอ เอส โอ ควบคุมเขาอีกทีถ้าวันหนึ่งผมเดินสมมติผมโดน terminate จาก PADI
เออครับ
ผมโดน terminate จากทุกสถาบันใน ไอ เอส โอ นั้นเลย
อ๋อ
ผมก็สอน เอส เอสไอ ไม่ได้สอนสถาบันอื่นไม่ได้
อ๋อมันก็เหมือนผิดจรรยาบรรณอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมเท่ากับว่าจริงๆมันก็คือถ้าเรียนแล้วเนี่ยแล้วมีบัตรแล้วเท่ากับว่ายังไงก็ปลอดภัยเพราะยังไงครูต้องเป็นคนรับผิดชอบอยู่แล้วด้วย
อีกเลย ใช่ถูกต้อง ถูกต้องครับอือฮึ
แต่ประเด็นแรกก็คือต้องต้องค่อนข้างมีเงินนิดนึงเนาะเพราะว่าดูจากการเรียนก็หลักหมื่นแล้วอุปกรณ์เมื่อกี้ยังไม่ได้ถามอุปกรณ์มันแพงมากไหมครับ
อืม ถ้าเอา full set ก็หลักหลายหมื่นอยู่เหมือนกัน
หลายหมื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ครึ่ง
คืออุปกรณ์ก็คือครึ่งแสน
ใช่ ใช่ครึ่งแสนครึ่งแสน
อุปกรณ์ครึ่งแสนแล้วก็ค่าเรียนอีก โอ้โหก็หกระดับก็ประมาณต้องมีเงินประมาณหกเจ็ดหมื่นขึ้นไปเนาะถึงจะ
อืม แต่เริ่มต้นเริ่มต้นก็อาจจะไม่ต้องมีอุปกรณ์ของตัวเองก็ได้ก็อาจจะใช้การเช่าเอาเวลาเราไปซื้อทริปดำน้ำเงี้ยเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้เช่าอยู่แล้ว
อ๋อ ครับ อืม
ก็ถ้าเราไม่ได้ดำน้ำบ่อยมากก็เริ่มจากการเช่าก่อนก็ได้แต่ถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราดำน้ำบ่อยจริงจังปีนึงออกหลายทริปอย่างเงี้ยก็อาจจะซื้ออาจจะคุ้มกว่าซื้อเป็นของตัวเองอืม
อืม อืม ก็เหมือนว่าเราอาจจะมาเรียนก่อนได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์แล้วไปเช่าดูก่อนดูซิมันทางเราไหมถ้าใช่ทางปุ๊บก็จัดอุปกรณ์เลย
ใช่ใช่ อ่าใช่ ประมาณนั้น
อืม ครู มีอะไรอยากจะบอกอยากจะฝากกับคนที่ดูอยู่ไหมครับเรื่อง
อือฮึ
เรื่องอะไรก็ได้ที่ครูอยากจะสื่อ
ก็ เหมือนที่ผมเคยผมเหมือนที่ผมพูดในคลาสของผมตลอดแล้วกันนะครับเรื่องการอนุรักษ์คือสิ่งที่เราเห็นในวันนี้ในอนาคตอะลูกหลานเรา คงจะไม่ได้เห็นเหมือนเราหรอกเพียงไม่กี่สิบปีเองในช่วงอายุของเราเท่านั้นเอง
อืม
ผม จำได้ติดตาตอนที่ผมเด็กๆมากๆเลยผมไปเที่ยวเกาะนางยวนข้างๆเกาะเต่าจำได้ติดตาถึงทุกวันนี้แค่เราก้าวลงทะเลไปเพียงแค่ครึ่งก้าว จากชายหาด
อ่า
เราก็เจอทุ่งปะการังเขากวางแบบสุดลูกหูลูกตากว้างเหมือนทุ่งดอกไม้ใต้น้ำแค่ครึ่งก้าว
อืม
แล้วพอน้ำลงปุ๊บไอ้ทุ่งปะการังเขากวางก็จะโผล่พ้นน้ำ
อ๋อ
ขึ้นมาเหมือนทุ่งดอกไม้
ครับ
อีกฝั่งหนึ่งที่ของของเกาะจะเป็น ลานทรายก็จะมี ฉลาม blacktip ว่ายเต็มไปหมด เยอะเลยเป็นเป็นฝูงเลย
อืม
ซึ่งถ้าเรากลับไปทุกวันนี้เราจะไม่เห็นภาพนั้นเลย ทุ่งปะการังเขากวางที่เคยเป็นตรงนั้นก็จะเป็นลานทรายโล่งๆมีปะการังตายๆแล้วก็
อืม
ชายหาดก็จะกลายเป็นสันดอนทรายสูงๆที่มีฝรั่ง นอนอยู่เต็มไปหมด
อืม
ซึ่งลูกเราก็จะไม่เห็นภาพที่เราบรรยายเมื่อกี้
อืม
อีกแล้วดังนั้นถ้าเราทำอะไรได้ครับคือผมไม่อยากจะบอกว่าเอ้ยเราต้องทำอย่างนั้นทำอย่างนี้หรอกเราสามารถไปเรียนรู้เองได้ว่าเราจะทำยังไงได้บ้างเพื่อที่จะช่วยเป็นการอนุรักษ์อะ
อืม
เรื่องง่ายๆบางอย่างที่เราไม่รู้อะมันช่วยได้เยอะเลยเพียงแค่เราเริ่มต้นกับตัวเราเองอะเราก็จะสามารถ
อืม
คนละไม้คนละมือก็ช่วยให้ โลกมันยังอยู่ได้นะครับใครจะไปรู้อีกแค่สี่สิบสี่ปีสี่สิบปีห้าสิบปี อากาศเราจะอาจจะหายใจไม่ได้ก็ได้
อาอืม
เนาะซึ่งมันไม่ต้องเป็นนักดำน้ำหรอกคนทั่วไปก็แล้วแต่ก็ช่วยๆกันครับอืม
อืม จริงๆแค่ คิดอะไรไม่ออกแค่ไม่ทิ้งขยะลงน้ำนี่ก็ก็ถือว่าช่วยได้เยอะแล้วเนาะ
อาถูกต้องแค่แค่ทิ้งขยะให้เป็นที่
ใช่
ทิ้งแยกทิ้งขยะให้เป็นที่ไม่ทิ้งขยะสุ่มสี่สุ่มห้าก็ช่วยได้เยอะแล้ว
ใช่
เพราะถ้าขยะที่เราทิ้งทุกอย่างมันจะลงไปในน้ำ น้ำลำคลองน้ำลำคลองก็ไปไหนก็ลงทะเล
อืม
ทะเลมันเป็นทุกอย่างของโลกเลยเป็นที่ทำให้เรายังสามารถอยู่ได้ทุกวันเนี้ยอืม
ก็จริงๆก็เริ่มง่ายๆแค่ตัวเราเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะไม่ต้องจริงจัง
ใช่ถูกต้อง ครับ
ก็อย่างนี้สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวครูเดี๋ยวให้ครู ฝากช่องทางการติดตามครูเผื่อใครมาดูแล้ว เออสนใจเรื่องโลกใต้น้ำอยากมาศึกษาอยากมาเรียน
อา ครับก็ติดตามผมได้ที่เพจชื่อ อ่าเฟซบุ๊กอ่านักประดาน้ำนะครับ
โอเค
ก็ Instagram ก็คือนักประดาน้ำ Station
อืมก็คือทั้ง
ครับผม
Facebook นักประดาน้ำแล้วก็
อะฮะ
Instagram นักประดาน้ำ
นะ
Station ก็ฝาก
ใช่ครับ
เป็นเพจของครูเนาะใครสนใจเรื่องดำน้ำก็เข้าไปดูได้
ใช่ ได้ครับ
โอเคงั้นวันนี้ก็ รบกวนครูแค่นี้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะครับขอบคุณมากสำหรับ
ได้ ครับ
อาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งนะครับซึ่ง
ได้ ครับ
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมาได้มาสัมผัสอาชีพแบบนี้นะครับก็ขอบคุณครูมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อือฮึ ครับ ครับ
ผมเริ่มรู้สึกว่าการดำน้ำมันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นแล้ว ยิ่งผมเป็นคนชอบเล่นกีฬาทางน้ำแล้วก็ชอบเที่ยวทะเลอยู่แล้วด้วยวันนี้ได้มารู้จักกับครูเขมได้มาเรียนรู้ทฤษฎีในการดำน้ำผมว่า ผมน่าจะศึกษากีฬาดำน้ำจริงๆจังๆแล้วครับ